สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องวานานะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววานาจะมาร้องเพลงกัน เธอ เธอเป็นคนที่งดงาม เธอเป็นคนที่ชอบฉัน เธอ เธอน่ารักตรงที่หัวใจของฉัน ที่อยากให้เธอ เป็นของขวัญวันเกิด ในชีวิตตอนนี้ ฉันอยากให้เธอ ชอบฉันเหมือนกับที่ฉันชอบเธอ อย่างใดล่ะจ๊ะ คนดีอย่างเธอ ก็พอจะมีได้ ก็พอจะมีได้ ถ้าเธอยิ้มให้ฉัน หน่อยได้ไหม แค่เธอยิ้มสักทีแค่นั้นก็พอใจฉัน พอใจ กับสิ่งที่เธอทำให้ฉันมีความสุข อย่างนั้นแค่เธอยิ้ม ฉันก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องจากไป ได้ไหมเธอ เป็นคนที่ฉันชอบสุดแล้ว เป็นคนที่ฉันรักสุดแล้ว เป็นคนที่ฉันชอบมากมายที่ยังรักเธอ รักที่สุดแล้ว รักจนสุดหัวใจ รักไปก็มีคุ้มค่า รักที่สุดแล้ว รักตั้งที่หัวใจ แค่เธอช่างน่ารักเกินไป ไหม น่ารักที่สุดแล้ว เป็นคนที่มีหัวใจ ไม่ใช่ไม่มีหัวใจที่ดีไม่กว่าเธอ ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่รัก แต่ฉันแค่รักเธอ เกินไป แค่นั้น ก็พอจะเสียง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย